สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นะจ๊ะแอดจะมาแปลสัมภาษณ์ที่น้องลิซ่าของเราไปออกรายการ Audacy หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ My Adam on Air นั่นเองนะจ๊ะรู้สึกว่าจะเป็นรายการเดียวกันทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าน้องลิซ่าแต่งตัวน่ารักมากขอชมก่อนนะจ๊ะก่อนที่จะไปแปล ซึ่งแอดก็ต้องบอกก่อนว่านี่คือการแปลของแอดเองใช้ Google Translate เนี่ยช่วยแปลเล็กน้อยนะจ๊ะเพื่อให้การแปลออกมาดูธรรมชาติที่สุดเท่าที่แอดจะทำได้ในความสามารถของแอดกันแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแอดแปลถูกแปลผิดยังไง ก็ต้องขอ so sorry ไว้ตรงนี้กันด้วยนั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะไม่รอช้านะจ๊ะ ซึ่งแอดเนี่ยอัดทันในบางจังหวะแต่ก็แอดก็พอรู้แล้วว่า ตอนแรกๆเขาก็ปูทางคุยยินดีต้อนรับน้องลิซ่าของเรามาสักพักหนึ่ง ประโยคแรกที่แอดอยากจะแปลก็คือ คนที่น้องลิซ่าของเรานั้นอยากจะร่วมงานคนแรกเลยก็คือใครนะจ๊ะ แล้วก็มีการบอกว่าโดจาแคทจ้า คือเป้าหมายต่อไปของหนูในการที่อยากทำงานด้วยเพราะหนูเนี่ยรักโดจาแคทมากๆเลย โอ้จีบออกสื่อหนึ่งกรบ
I love her.
ถ้าเกิดแม่ได้ยินเนี่ย แม่ก็ต้องแบบมาร่วมงานกับน้องสาวเราไหมนะจ๊ะถ้าสองคนนี้มาร่วมงานกัน โอ้โห ต้องบอกว่าบึ้มแน่ๆ เพราะจริงๆน้องลิซ่าก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบเพลง Say So ของแม่มากๆ แล้วก็ตามเพลงอื่นๆ ฟังมาถึงปัจจุบันนะจ๊ะแต่ต้องบอกว่าเพลงที่เปิดใจของแอดด้วยเนี่ย ก็เพลงเดียวกับน้องเลยก็คือ Say So นะจ๊ะทุกคน <laughs> ก็เพลงแรกๆของแม่เลยใช่ไหมล่ะ หรือเพลงแรกแอดก็ไม่มั่นใจเพราะแอดก็ไม่ได้ตามโดจาแคทขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าเป็นเพลงแรกที่แอดได้ยินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้มีของเนอะอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะ feel เดียวกันนะจ๊ะ ซึ่งและแน่นอนว่าต่อมาเขาก็ถามว่าการที่คุณทำงานกับคนหลาย ๆ คนเนี่ย คุณมีประสบการณ์อยากจะเป็นยังไงบ้างในอุตสาหกรรมต่อไปน้องลิซ่าของเราก็ชื่นชมน้องโรซาเรียว่ามีความเป็นมืออาชีพมากเธอเนี่ยสามารถแสดงได้ใน take แรก take เดียวจบคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า cut อะไรอย่างเงี้ย คือก็สามารถแสดงได้ทันทีแล้วก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรมากมายน้องลิซ่าบอกน้องนะไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ ตรงนี้เขาแอดคอเถียงนะน้องเก่งจะตายไปแต่ชอบแบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะเนาะพอเข้าหน้ากลองหน้าเซตปุ๊บองค์ลงจ้า แล้วน้องก็บอกว่าน้องเนี่ยอยากเป็นแบบเขาแบบแบบอยากเป็นตัวของตัวเอง อยากเป็นความมั่นใจอยากเป็น girl ที่แซ่บๆแบบโรซาเรียอะไรแบบนี้นั่นเองจ้า ส่วนประโยคต่อมาเหมือนว่าพิธีกรเขาก็ถามมาริซาประมาณว่าคุณจำท่าเต้นมากมายได้ยังไงกว่าจะแบบแข็งแกร่งทุกวันนี้ คุณต้องผ่านการ trainee มาหลายปีอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยนะแล้วคุณมีความประทับใจไหมที่คุณอยากจะเล่าให้ฟังว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นหรือลุกขึ้นมาร้องเพลงนู่นนี่นั่นน้องลิซ่าก็เหมือนบอกว่าฉันก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะคะว่าใครเป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าฉันเนี่ยเริ่มเต้นตั้งแต่ฉันเนี่ยยังเด็กมากๆเลยอายุประมาณ สี่ห้า ขวบเห็นจะได้นะคะ แล้วฉันเนี่ยจำได้แค่วันแรกเนี่ยแม่ฉันจับฉันใส่กระโปรง mini skirt ค่ะ แล้วก็เต้นแบบไปรอบๆห้องนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบว่า oh my god แล้วก็น้องลิซ่าก็กรี๊ดแบบเตะนู่นเตะนี่พิธีกรเขาก็ขำอะไรเงี้ยแบบน่าจะเอ็นดูลูกสาวของเรานะจ๊ะ พิธีกรเขาก็เลยกล่าวเสริมว่าแฟนๆของคุณเนี่ยก็ยังงงเลยว่าคุณจำได้ยังไงน้องลิซ่าของเราก็บอกไม่หรอกมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบยากอะไรเพราะหนูเนี่ยจะใช้การฝึกหนักหนูไม่ได้มีพรสวงพรสวรรค์อะไรขนาดนั้น ก็คือถ่อมตัวไปอีก คือเป็นคนที่แบบเคยออกรายการแล้วไปมองท่าเต้นแค่ประมาณไม่กี่วินาทีแล้วก็จำแล้วก็เต้นตามได้ก็ไม่เทพแค่ไหนจ้าเพลง Rockstar เนี่ยก็ไม่รู้ท่าเต้นมาก่อน ออกมาหน้าเซตแต่งหน้าใช้เวลาจำหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เต้นอย่างที่เราเห็นนะทุกคน คือเทพปะล่ะ คือปังมาก แต่น้องก็ยังตอบมาประมาณว่าหนูรักมันมาก หนูชอบในการเต้น แล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูแบบมีชีวิตชีวาอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าน้องเต้นเก่งขนาดไหนนะจ๊ะ แต่น้องก็ยังตอบว่าน้องใช้การเต้นแล้วก็ใช้สมองมากในการจำท่าเต้นต่างๆ แล้วก็คือเต้นฝึกซ้อมหนักมากจนต้องจำท่าได้ด้วยร่างกาย ไม่ได้แบบอยู่ดีๆก็เต้นได้เลยอะไรอย่างนี้ จากนั้นพิธีกรก็เหมือนจะบอกว่านี่คือวิธีที่คุณเนี่ยเป็นความลับใช่ไหมที่คุณเปิดเผยความลับใช่ไหมของการเป็นแบบว่าเคล็ดลับในการเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ยก็คือการซ้อมหนักนั่นเองน้องลิซ่าเขาบอกว่าบอกว่าใช่แล้วค่ะหนูคิดว่าหนูเป็นคนที่โชคดีมากๆเป็นคนที่แบบว่าเอ่ออยากจะขอบคุณทุกคนรู้สึกขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาแล้วก็พิธีกรก็กล่าวเสริมว่าคุณรู้สึกว่ามัน empowering คุณเลยใช่ไหมน้องลิซ่าบอกใช่ค่ะหนูโชคดีมากๆเลยหนูไม่ได้โชคดีลูกหนูใช้ความพยายามอุตสาหะล้วนๆเลยลูกและนั่นก็น่าจะเป็นคำตอบแหละเออใช่ไหมพอแปลไปไปมาก็คือเขาจะพูดว่าน้องลิซ่าใช้ความพยายามใช้ความอุตสาหะจริงๆหลายปีอะทุกคนกว่าจะได้เดบิวต์แล้วเต้นตั้งแต่ สี่ห้า ขวบจนมาถึงปัจจุบันก็ยังคงเต้นได้เป๊ะปังอลังการแบบนี้นะจ๊ะต้องว่าขั้นขั้นเทพมากๆส่วนประเด็นต่อมาเขาก็ถามเกี่ยวกับ The White Lotus เนี่ยที่จะ on air ในปีหน้าคุณได้ถามเพื่อนของคุณไหมเกี่ยวกับเคล็ดลับการแสดงไม่ว่าจะเป็นเจนนี่หรือจีซูอะไรอย่างเงี้ยน้องลิซ่าของเราก็เฮ้ยแน่นอนฉันน่ะมีการถามเพื่อนๆพี่ๆของฉันนะคะแต่พวกเขาก็ตอบว่าแค่เราจำทุกอย่างที่เราต้องแสดงให้ได้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยนี่คือคำแนะนำหรอพิธีกรเขาก็แซวนี่คือคำแนะนำที่ดีใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ขำแล้วก็หัวเราะกันในรายการน้องลิซ่าบอกใช่แล้วค่ะนั่นคือทั้งหมดที่เราจะต้องรู้นะคะคือเราต้องจำให้หมดอะไรอย่างนี้ <laughs> พิธีกรเขาก็เลยบอกว่าคุณต้องเรียนหนักมากๆเลยแน่ๆใช่ไหมในการเรียนครั้งนี้น้องลิซ่าก็รีบตอบทันทีเลยว่าใช่ค่ะหนูจะต้องเข้าแบบคลาสเรียนการแสดงเพิ่มเติมด้วยเพื่อทำให้การแสดงออกมาดีขึ้นอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะจากนั้นนะจ๊ะพิธีกรของเราก็มีการเกริ่นต่อว่าคุณก็รู้ใช่ไหมว่าดนตรีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถฮีลจิตใจหรือทำให้ mood ของเราอารมณ์ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ก็มีส่วนสำคัญนั่นแหละประมาณนั้นแล้วเขาก็เคยถามว่าแล้วลิซ่าเนี่ยมีศิลปินคนไหนบ้างที่จะสามารถบอกได้ว่าจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมี mood ที่ดีขึ้นหรือมีแบบวันดีๆเข้ามาในชีวิตแบบฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยสวิตช์จากอารมณ์ไม่ดีเป็นอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้น้องลิซ่าของเราก็บอกโอ้โหมีหลายคนเลยนะคะแต่หนูคิดว่าขอตอบเป็น Post Malone เลยคนนี้เนี่ยหนูขอเปรียบเขานะคะเป็นดอกทานตะวันเลยค่ะพอฟังแล้วรู้สึกว่าจิตใจมันสดใสแล้วก็อีกคนนึงนะก็คือแม่ Taylor Swift ของเราจ้าโอ้โหจีบ สองสาม คนแล้วนะในคลิปนี้แม่โดจาแคทต่อด้วยพี่ Post Malone แล้วก็ปิดท้ายด้วยแม่ Taylor Swift คือเป็นการตอบที่ฉลาดโคตรๆและแต่ละคนน้องลิซ่าของเราก็เปิดเพลงฟังจริงๆจ้าโดยเพลงที่น้องลิซ่าของเรายกมาก็คือ Shake It Off Shake It Off นะซึ่งเป็นเพลงที่ปลุกอารมณ์ของเราขึ้นมาให้ลุกมาเต้นอะไรก็ว่าไปน้องลิซ่าของเราก็เต้นกรี๊ดดังสนั่นไปทั่วสตูนะจ๊ะ
It's like shake it off, you know? It's like, ah!
แล้วก็น่ารักโคตรๆพิธีกรเขาก็ขำใหญ่เลยนะแล้วเขาบอกฉันชอบมากๆแล้วน้องลิซ่าก็ขยายความอีกว่าหนูเนี่ยเอาไปเต้นในห้องน้ำตอนอาบน้ำอะไรต่างๆเลยนะคะเขาบอก I love it พิธีกรทำหน้าหลงรักหนึ่งจากนั้นนะจ๊ะพิธีกรของเราก็บอกว่า thank you so much ยินดีกับทุกๆความสำเร็จของคุณขอให้คุณมีทุกอย่างที่คุณทำนะขอให้ฆ่ามันได้แบบประมาณว่าชนะทุกอย่างที่คุณทำผ่านไปด้วยดีนั่นแหละคือ มันมีคำว่า killing it ไงก็คือทำทุกอย่างแล้วก็ slay it อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะทุกคน แอดก็แปลได้งูงูปลาปลานะจ๊ะเท่านี้แต่ก็น่าจะพอเข้าใจกันนะว่า วันนี้ก็มานั่งคุยชิวๆในรายการเกี่ยวกับงานดนตรี แล้วก็การเจริญเติบโตในเส้นทางดนตรีของลิซ่าของเรานะจ๊ะ ก็จริงๆเป็นสิ่งที่ทุกคนได้รู้กันอยู่แล้วแต่เอาลุคแล้วก็เอาการคุยของลิซ่าเนี่ยมาฝากกันแล้วกันในคลิปนี้ แล้วก็สิ่งที่แอดประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนปิดคลิปจ้าน้องลิซ่าไหว้ไทยหนึ่งทุกคน คือปังมากไม่เคยลืมจริงๆ ลูกสาวของเราคนนี้นะจ๊ะน่าเอ็นดูที่สุดอ่ะก็คิดว่าน่าจะดึกกันแล้ว ยังไงก็เตรียมตัวไปนอนนะจ๊ะราตรีสวัสดิ์หวังว่าทุกคนจะมีความสุขก่อนนอน ฝันดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย